สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ ดร.อัศวิน แสงพิกุล ผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาโทสาขาการจัดการการท่องเที่ยว คณะการท่องเที่ยวการโรงแรม มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ สำหรับช่วง Upskill Reskill Series ในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการปรับตัวของธุรกิจ ในยุค COVID-19 นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ ผู้ประกอบการนะครับที่มาร่วมงานมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ คุณอนุนีชวลานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ท่านเป็น General Manager หรือว่าผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Treasure Planet นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณอาทิตยาชลายุทธนะครับ ท่านเป็น Creative and Marketing Online นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ซึ่งทั้งสองท่านมาจากบริษัท Treasure Planet นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ตัวสถานการณ์ COVID-19 เนี่ยเริ่มส่งผลกระทบอย่างจริงจังกับธุรกิจเนี่ยเมื่อช่วงเดือนไหนครับ
ค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะปี 2020 นะคะดิฉันก็ อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะเราก็เคสแรกเลยที่เกิดขึ้นคือที่ข่าวที่ออกมาว่าประเทศอิตาลีนะคะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะอาจารย์
ครับผมทีนี้นะครับในช่วง ประมาณต้นปีสักมีนาแบบนี้นะฮะสถานการณ์เริ่มรุนแรงแล้วนะครับถึงขั้นล็อกดาวน์ประเทศนะฮะทีนี้อยากทราบว่าในทางผู้ประกอบการเองเนี่ยมีการปรับตัวระดมความคิดในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ทำธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะที่จะให้ทางคุณพลอยนะคะได้มีโอกาสได้เล่าว่าช่วงเวลานั้นนะคะคุณพลอยก็เป็นส่วนหนึ่งในบริษัท Treasure Planet นะคะเพราะเราทำอะไรกันบ้างในเวลานั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ตอนที่เขาประกาศว่ามีโควิดตอนแรกอะก็คือทุกคนแบบตึ้งเหมือนโดนหมัดน็อกแต่ทีเนี้ยที่บริษัทก็คือไม่อยากจะทิ้งใครไปสักคนแล้วก็เรายังอยากที่จะเดินต่อไปอะค่ะ ผู้บริหารนะคะได้ให้โจทย์พนักงานทุกคนนะคะว่าให้คิดตัวธุรกิจที่จะ มาเป็นตัวสำรองเนี่ย คนละ1-2ธุรกิจ ทีนี้ พอคิดได้เนี่ยเราก็จะนัดวันกันประชุมพอถึงวันประชุมเนี่ยคือมันเยอะแยะมากมายค่ะแต่ว่าที่บริษัท หรือผู้บริหารเนี่ยได้เลือกมาเนี่ยมันจะมีอยู่5อย่างนะคะก็คือเป็น1ก็คือการดูแลผู้สูงอายุ2ก็คือ organic farm 3ก็คือเป็นExpress ก็คือเกี่ยวกับ
Delivery
ใช่ค่ะ
ส่งของครับ
Delivery ค่ะ4ก็คือการ trading ออนไลน์
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่ะ
จริงๆอ่ะครับอีกอันนึงคืออะไร
อีกอันนึงก็คือเป็น one day trip
โอเค
ค่ะ
จริงๆทั้ง 4-5 ทางเลือกเนี่ยก็น่าสนใจนะครับทีนี้อยากทราบต่อไปว่าแล้วตัดสินใจเลือกอย่างไรครับประกอบการตัดสินใจว่าตกลงเราต้องการเลือก1 2เท่านั้นเองไม่เอาทั้งหมดหรือยังไงนี่ครับช่วยเล่านิดหนึ่งครับ
ค่ะ พอมันมีเยอะใช่ไหมคะ ในการตัดสินใจเลือกเนี่ยตัดสินใจเลือกที่ว่าอันไหนที่มันจะเดินไปได้มั่นคงที่สุด เป็นตัวที่แบบ เป็นตัวผลักธุรกิจของเราให้ได้นานที่สุดอะค่ะ
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยทางผู้ประกอบการเนี่ยเลือกอยู่ประมาณสัก1หรือ2รายการที่จะเดินหน้าต่อไปคืออะไรนะครับ
ในที่สุดนะคะหลังจากที่ทีมงานทุกคนนะคะก็ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็แต่ละคนที่คิดขึ้นมาก็มีรายละเอียดมากมายเลยมีเงินลงทุนจะต้องลงทุนเท่าไหร่ยังไงผลที่ตอบรับกลับมา period ที่มันจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะในที่สุดเราก็เลือกขึ้นมานะคะก็มีธุรกิจที่ เกี่ยวกับผู้สูงวัยนะคะซึ่งเราตั้งชื่อสุดท้ายเราได้ชื่อมาว่าสุดยอดผู้ช่วยนะคะแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้า Express Delivery
โอ้ จะเห็นว่าแนวทางการเลือกปรับตัวของธุรกิจนั้นสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็คือว่าผู้สูงอายุเนี่ยประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุนะฮะซึ่งเรายังมีผู้สูงอายุที่ยังพอเดินเหินมีกำลังทรัพย์เนี่ย ยังต้องการความช่วยเหลือในการท่องเที่ยวอยู่ซึ่งถือว่าเป็นแนวความคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ของไทยในปัจจุบันด้วยส่วนอีกอันนึงคือเรื่องการขนส่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าปัจจุบันนี้เป็นยุคของตลาดออนไลน์เนี่ยเรามีการสั่งซื้อสินค้าผ่านออนไลน์มากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ผู้ประกอบการเนี่ยเลือกมาได้ถูกต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยเพียงแต่พลิก มองอีกมุมหนึ่งเพื่อให้ ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ2ธุรกิจนี้ได้ไหมครับว่าอันแรกเกี่ยวกับผู้ช่วยใช่ไหมฮะสุดยอดผู้ช่วยเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ธุรกิจสุดยอดผู้ช่วยของพวกเรานะคะก็จะเป็นเนื่องจากว่าอย่างที่ ทราบกันดีนะคะว่าเวลาที่เราทำธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ skill หนึ่งหรือว่าทักษะหนึ่งที่ทีมงานพวกเราเป็นนะคะก็คือทักษะของการบริการชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นพวกเราก็มาคิดว่าทำยังไงดีที่ทักษะที่พวกเรามีอยู่นะคะเราถือว่าสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ในองค์กรของเรานะคะก็คือคนของเรามีหัวใจที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเราก็เลยใช้ทักษะนี้ในการมามองดูว่าในประเทศของเราเนี่ย
บริการ service ครับ service
เรามีกลุ่มคนที่เขาขาดอะไรนะคะอันนี้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามาจากทีมพวกเรากันเองนะคะเราเองมีคุณพ่อคุณแม่ที่เราเองจะต้องพาท่านไปหาหมอในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายครั้งดิฉันเองก็โอ้งานรัดตัวมากนะคะก็จะมีทีมที่ดิฉันให้เขาไปช่วยทำนะคะก็คือพนักงานในบริษัทเนี่ยแหละค่ะเขาทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะดิฉันก็เลยพบว่านี่คือจุดที่เราน่าจะมา นำธุรกิจนี้นะคะเข้ามาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะประคับประคองในองค์กรของเราต่อไปได้นะคะ
ครับ แสดงว่าคำว่าสุดยอดผู้ช่วยเนี่ยหมายถึงเราเป็นผู้ช่วยในหลายๆด้านให้กับผู้สูงอายุใช่ไหมฮะตั้งแต่การพาไปหาหมอใช่ไหมครับการพาไปท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็พาไปที่ไหนอีกบ้างครับ
มีไปทำธุระแทนค่ะ
อืม
แล้วก็มีหาหมอท่องเที่ยวทำธุระแทนแล้วก็มีพาไปจับจ่ายค่ะพาไปซื้อของเป็นเพื่อน
อืมครับทีนี้ต้องขออนุญาตทราบนิดนึงว่าแล้วค่าบริการคิดอย่างไรครับสำหรับที่จะมาเป็นสุดยอดผู้ช่วยเนี่ยช่วยเล่าให้เรานิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
ค่าบริการนะคะเราก็จะมี3แบบด้วยกันค่ะแบบแรกก็คือเป็นเฉพาะตัวสุดยอดผู้ช่วย1ท่านนะคะที่จะไป พบกับท่านที่บ้านแล้วก็ ท่านอาจจะให้เราเรียกรถบริการรถ Grab รถแท็กซี่รถอะไรก็ตามอันนี้สุดยอดผู้ช่วย1ท่านเนี่ย ในเวลา5ชั่วโมงนะคะคิดค่าบริการ600บาทค่ะ
อืมถือว่าไม่แพงนะไม่แพง
นะคะ ค่ะใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ฮะ
ค่ะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องช่วยกันค่ะอาจารย์นะคะเพราะว่าเราถ้าเราไปคิดแพงก็ผู้อื่นก็ผู้บริโภคก็จะ
ครับ 5 ชั่วโมงนะฮะในการดูแลผู้สูงอายุไปทำธุรกรรมต่างๆได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแบบที่2นะคะเราเรียกว่าสุดยอดผู้ช่วยแบบที่2แบบที่2นี้ก็คือจะเป็นการที่สุดยอดผู้ช่วยของเราจะขับรถค่ะนำรถไปแล้วก็ไปพบกับผู้สูงอายุที่บ้านรับท่านขึ้นมาบนรถแล้วก็ไปทำธุระอะไรต่างๆนะคะแล้วก็
อืม
กลับมาส่งที่บ้านภายในระยะเวลา5ชั่วโมงอันนี้ราคา 1,400 บาทค่ะ
อืมเพราะต้องขับรถให้ด้วยนะครับอันนี้โอเคได้
ใช่ค่ะต้องมีรถบริการรวมค่าน้ำมันรวมค่าทางด่วนทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็สุดยอดผู้ช่วยแบบที่3ค่ะจะมี ลูกค้าบางรายนะคะที่บอกว่าต้องการสุดยอดผู้ช่วยคนหนึ่งเป็นคนขับรถนำรถไปนะคะไปรับท่านแล้วก็อยากจะให้มีสุดยอดผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนั่งอยู่ข้างๆนะคะเพื่อที่จะเช่นพาไปที่ไหนสักที่หนึ่งสุดยอดผู้ช่วยที่เป็น driver ก็อาจจะต้องไปจอดรถนะคะแต่ว่าก็จะมีสุดยอดผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งที่คอยพาแล้วก็ไปทำธุระได้เลยนะคะอันนี้ก็5ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะในมูลค่า 2,000 บาท
ครับทีนี้อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไปหากลุ่มตลาดอย่างไรพาไปที่ไหนอย่างไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งเราก็อยากทราบอยู่ว่าจะช่วยบอกแนวทางนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าในบริษัทเนี่ยก็จะมีคุณพลอยนะคะที่เขาก็ทำในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็จะทำงานเกี่ยวกับทางด้าน Marketing ออนไลน์หรือว่าช่วยบริษัทในการคิดเนื้อหาคอนเทนต์การโปรโมทอะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็อยากจะให้รับฟังคุณพลอยนิดนึงนะคะว่าคุณพลอยเขาใช้ อย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ทำธุรกิจนี้ค่ะ
ตอนที่เริ่มทำนะคะคือ เราไม่ได้แบบอยู่ๆแบบเอ้ยอยากบริการผู้สูงอายุก็ทำเลยแต่ว่าเรามีการ หาข้อมูล เราเจาะลึกไปตามที่ต่างๆคือแบบลงรายละเอียดกันลึกมากค่ะจนกว่าจะได้ข้อมูลที่แน่นอนก่อนที่เราจะมาให้บริการคนอื่น แล้วก็ก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยเราก็ได้มี ให้คนรู้จักอะค่ะทดลองใช้เพื่อดูว่าบริการของเราเนี่ยมันพร้อมหรือยัง นะคะ
ทีนี้การเข้าถึงตลาดผู้สูงอายุทำอย่างไรอะครับ
การเข้าถึงตลาดผู้สูงอายุก็คือเรา ไปตามบ้านพักคนชรา
หมายความไปเดินทางไปด้วยตัวเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะก็ไปกันเป็นทีมเพื่อใช่ค่ะเพื่อไปคุยกับผู้ดูแล
อ๋อเป็นบ้านพักคนชราเป็นหลักนะฮะ อืม
ดูว่า ส่วนใหญ่เนี่ยคนผู้สูงอายุเนี่ยเขาต้องการอะไรค่ะแล้วก็เราก็วัดจากตัวเราด้วยว่าอย่างเช่น พ่อแม่ของเราเนี่ยต้องไปหาหมอแล้วตัวเราเนี่ยคือไม่มีเวลา
อืม
ค่ะเราก็อยากจะให้มีคนดูแลเขาอะ
ตัวผู้ช่วยเนี่ยมาจากใครเป็นใครบ้างครับผม
ตัวผู้ช่วยเนี่ยตอนนี้หลักๆก็คือเป็นพนักงานที่บริษัทนะคะ
มีประมาณสักกี่คนที่เป็นอยู่ในกลุ่มผู้ช่วยได้ครับ
ค่ะปัจจุบันนะคะในบริษัทเนี่ยมีพนักงานอยู่ทั้งหมด16คนจริงๆแล้ว16คนสามารถทำได้ทุกคนเลยค่ะอาจารย์
อืม ครับ
นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีค่ะอาจารย์เพราะว่า ในโลกปัจจุบันเนี่ยบางครั้งถ้าเรา คืออันนี้มุมมองของตัวเองถ้าเราจะไว้วางใจใครสักคนหนึ่งให้ไปดูคนที่เรารัก
อืมครับ
นะคะ เราจะ เลือก คนที่เราไว้วางใจได้นะคะดังนั้นตัวพวกเราเองก็มองว่าอันนี้แหละคือเป็นจุดโดดเด่นของที่บริษัทเรา
ต้องเลือก ครับ ครับ
นะคะก็คือเราไม่ได้ใช้ใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักแล้วก็ส่งข้อมูลไปแล้วก็บอกว่าใครมาได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คงอาจจะเกิดอันตรายได้
อืม ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดค่อนข้างจะใหม่นิดนึงแล้วก็น่าจะเดินต่อไปได้ยาวขึ้นเพราะว่าธุรกิจแบบนี้ยังมีน้อยในปัจจุบันนะฮะเพราะว่าผู้ช่วยส่วนใหญ่ก็เรามักจะทำเองแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามีผู้ประกอบการเสนอทางเลือกมาก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับผู้สูงวัยนะครับที่ยังไม่มีใครมาช่วยเหลือสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้นะครับได้ดีครับเป็นการมองตลาดที่กว้างมากขึ้นนะครับแต่ว่าเริ่มจากตลาดผู้สูงอายุก่อนแล้วก็ขยายขอบเขตไปยัง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มองความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลักแล้วก็เราจะสามารถหาช่องทางได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ธุรกิจที่2ต่อมานะคะก็คือเรา ลักษณะก็คือเป็น Express Delivery ปัจจุบันที่มีคน
บริการขนส่งด่วนครับ
ใช่ค่ะบางการขนส่งด่วนนะคะเราก็ อันนี้เราก็ทำ เป็นธุรกิจอันหนึ่งขึ้นมานะคะก็เราก็ มีการขนส่งสินค้านะคะก็คือว่า เปิดช็อปค่ะอันนี้ก็เป็นธุรกิจเล็กๆแต่ว่าไม่มีอะไรที่เล็กในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเราก็ใช้ทุกทางเรามองว่าตัวนี้มันเป็น in trend อยู่
เปิดช็อปออนไลน์หรือยังไงนะฮะ
นะคะ ไม่ค่ะเปิดช็อปลักษณะเป็นร้านเลยค่ะเป็นช็อปของเราแล้วก็
เป็นร้านแล้วก็รับส่งสินค้า
รับส่งสินค้าใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อแล้วทีมงานมาจากไหนเอ่ยครับ
แล้ว ทีมงานก็คือ2คนที่อยู่ใน
อืม
ที่
องค์กรนะคะเราก็จัดวางว่าโอเค2คนนี้เขาเป็นคนที่สามารถที่จะดูแลธุรกิจแบบนี้ได้แล้วก็วางเขาไปในธุรกิจตัวนี้
อืมได้ครับถือว่าเป็นการบริหารทรัพยากรบุคคลให้คุ้มค่านะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในขณะที่เราไม่สามารถทำงานปกติได้ในการจัดรายการทัวร์ intensive นะครับแต่ว่าเราสามารถมีบริการเสริมอย่างอื่นได้แล้วก็อนาคตเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสุดยอดผู้ช่วยเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มเติบโตต่อไปได้นะครับทีนี้นะครับอยากให้คุณอรุณีช่วยระบุเรื่องความสำเร็จหรือว่าปัจจัยที่สำคัญในการทำธุรกิจใหม่นี้นิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ดิฉันคิดว่าธุรกิจอะไรก็ตามนะคะจริงๆแล้วก็มาพบว่า ทุกอย่างเนี่ยต้องใช้ความอดทนค่ะที่เล่าไปเนี่ยอาจจะดูเหมือนโอ้มันดูสวยงามใช่ไหมคะ
ดูเหมือนจะไม่ยากไม่อุปสรรคแต่จริงๆเบื้องหลังกว่าจะถึงวันนี้ได้ใช่ไหมครับ
ดูเหมือนจะไม่ยากใช่ค่ะ ใช่และรวมทั้งระยะเวลาที่เราจะเดินต่อไปนะคะปัจจัยแห่งความสำเร็จ ส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่า เราเชื่อมาตลอดว่าคนค่ะ ทรัพยากรบุคคลของพวกเรานะคะยกตัวอย่างวันนี้ที่เชิญคุณพลอยมาด้วยก็ต้องบอกว่า
คนนี่แหละฮะ ครับ
เราในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเราไม่สามารถที่จะ คิดหรืออะไรได้ทันในเวลาที่มันเกิดวิกฤตนะคะมันเหมือนคนยืนบนเสื่อแล้วมีคนมาดึงเสื่อแล้วเราล้มเราตกใจ
ล้มใช่ใช่ตกใจครับ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเรามีทีมงานที่เขา คือ ไปด้วยกัน support แล้วก็ไม่ได้บอกว่าใครเก่งคนใดคนหนึ่งนะคะตรงนั้นแหละค่ะคือปัจจัยแห่งความสำเร็จจุดแข็งที่เรามีใช่ค่ะก็คือคนใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม ก็คือคนนะฮะ ทรัพยากรบุคคลของเราใช่ครับแล้วก็โอเคครับนั้นก็ในช่วงท้ายนี้นะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ชมนะครับน่าจะได้ความรู้นะครับความเข้าใจแล้วก็แนวทางในการปรับตัวอยู่รอดของธุรกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงการปรับประยุกต์ใช้ในธุรกิจอื่นได้นะครับซึ่งจุดเน้นจุดสำคัญก็คือว่า1อย่าย่อท้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
2ทรัพยากรบุคคลนะครับ3เนี่ยการระดมความคิดนะครับคิดหลายๆหัวเนี่ยแน่นอนครับว่าย่อมดีกว่าหัวเดียวนะครับแล้วก็มองช่องทางตลาดมองโอกาสทางการตลาดนะครับมองดูสิครับว่าสังคมเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งแนวทางในการปรับตัวในการอยู่รอดของธุรกิจท่องเที่ยวในปัจจุบันนะครับในวันนี้ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านพิธีกรทั้งสองคนด้วยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
อาจารย์อัศวิน
ครับ ต้องขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ด้วยนะครับสวัสดีครับ